สวัสดีจากอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ได้อะไรนี่ลูก
Bucket.
คุถัง
Kutang rang tang tang.
เออ วันนี้จะเก็บแพรทำพิธีเก็บแพรแต่คุณย่าเขากลับบ้านแล้วไปส่งแล้วเพราะมันร้อนจัดตอนช่วงกลางวันเก็บไม่ได้พี่น้อง คะเนาะ
Check it is. Come on, let's get
คุณย่าอันนี้เป็นวิดีโอเก็บแพรถ้าเป็นปีที่แล้วก็คือหนึ่งล้านวิวจากการเก็บแพรนะคะพี่น้องจ๋า
Move
เดี๋ยวไซจะถ่ายให้ดูแพรปีนี้ดกมากๆไมเคิลหันหน้ามายิ้มเมลี่ไมเคิล
underneath.
the same time
Now that's
ทัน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 พิธีเก็บแพรแพรมันดกจน กิ่งมันจะหักโอ้ยไมเคิลลูก
Not very big, are they? Not very. What?
หักแล้วนี่
Well, I've told you, haven't I?
นั่นเห็นไหม
You should have cut. Should have done these before.
กิ่งมันหักพี่น้องคะแพรมันมันเยอะเกินมันดกเกินบางเนี่ยพี่น้องกิ่งมันก็เลยหักอันนั้นกิ่งนั้นปกติจะหักแล้วทรายค้ำไว้
Oh, this is heavy.
Told you.
This is heavy.
เอาวางลงลูกน้องเมลีก็เก็บแต่ว่าอย่าดึงมันนะเก็บ ทีละลูก
I will. Dad, can we pick these brown?
หมายถึง ระวังมันหักหนูต้อง แบบนี้ไม่นี่ไม่นี่
Can we pick these? Just asking him something.
ทุกอันลูกทุกอันเก็บทุกอันเลยนะคะอย่าดึงแบบนั้นจ้ะแม่สอน
How?
สองมือจ้ะนี่น้องมีต้องทำอย่างนี้นี่นี่ตรงนี้ต้องหักนี่เข้าใจไหมนี่ตรงนี้มันนี่
That's hard.
เข้าใจไหมเอาเอาเออเพราะว่าไม่อยากให้กิ่งมันหัก
I have to cut that branch off now.
I can't do it the other one.
ลูกมันสวยมากๆพี่น้องคะเบิ่งต้องรีบเก็บเพราะว่ามันจะกิ่งหักก่อนปีนี้ผลผลิตเยอะมาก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 เนาะแพรมันก็เหมือนฝรั่งหรือไม่ก็สาลี่บ้านเราพี่น้องจ๋ามึงมึงติล่ะปาด
What? And
ปาดอันนี้ต้องไปเอาที่
I can't.
ไปเอาอันนั้นมาให้แม่ เหยียบด้วยนี่
she's wrecked this tree,
เว้ย
leaving it that long.
No, not about long but they too heavy, too many. ปาดเยอะมากเลยปีที่แล้ว eleven ไหมคือ last year I remember.
Where's she gone for another bucket?
If little one just leave ไว้
No, they're all getting cut.
มันจะกินบ่ทัน
They're not going to get any bigger.
ไมเคิลเป็นคนตัดแทนคุณย่าเนาะเป็นคนทำพิธีเปิด <laughs> ตัด ตัดแพรแทนคุณย่าพี่น้องป้าดมึงได้หลายแห้งปีนี้พี่น้องเอ้ยปีที่แล้วมีสิบเอ็ดลูกที่ไม่นับอยู่นั่นมึงเออเก่งมากเอามาเลยลูก
Need a bucket, not another.
ลากมาเลยน้องไม่รีบมันไปเอาที่เหยียบมาเพราะมันสูงตรงนั้นตรงนั้นสูงเก่งมากเมลีเอาให้พ่อหนู
Daddy.
Need some more things to hold them. Is it that other basket thing?
What that?
That blue basket you used to use for your Easter eggs.
It's not blue.
Well, whatever colour it is, get it.
แพรโอ้ยปีนี้สะอ่อนมากๆ พี่น้องใส่ชอบกินที่มันยังไม่เละไม่กรอบ
These are bigger up here.
<laughs> ที่กรอบๆแบบนี้มันเหมือนแบบว่าฝรั่งบ้านเรากรอบๆพี่น้องอร่อยมากกัดกรอบๆแต่ว่าถ้าให้มันแบบว่าเละหมายถึงนิ่มคุณย่าชอบทำเป็นพายก็ได้พี่น้องทำพาย
Yeah.
ทำ
Hello, Barry.
ขนม
Oh, I, I think it, very good. I wonder where it gone. I think it is ours, but it wasn't originally ours. Any balls that goes in his garden, he slings them in ours.
<laughs>
Yeah, it's thinking there it is.
Thank you.
Thank you, Barry. It does, doesn't it? I put some cracks in and I can get I can get my fist up to there. That big is that?
ไมเคิลคุยกับเพื่อนบ้าน
So I don't know. So it's going to thunder in it tomorrow, maybe.
ไมลีดูเยอะมากเลย
I, I think they're trying to scare people on news. The next thing they'll be, you know, the floods, won't they? Hey? Pears, yeah. Oh.
I know.
เออครับ
You need to be careful with it, boy. Don't be sling.
Wait, I thought it went in three or four.
หมดแล้ว โอ้
Well, it can't go over there. Even you can't sling it that far.
Wait, no, the other ball went in.
หมดหรือยังพี่น้อง
Well, do not be slinging it. Look, you've got it in there now.
หมดแล้วหมดแล้วโอเค
There's one here somewhere that, that comes across it wants cutting out.
Oh.
I think I've got them all.
<laughs> นางสาวแพรใช่ไหม <laughs> ผิดด้านไปเลยผิดด้าน
You're gonna have to prune this.
Daddy.
Yeah, that's about size of them there.
<laughs> เออไม่ต้องทำด้านนั้นสิลูกต้องด้านนี้เอออย่างนี้นะไม่ใช่ผิดด้านแล้วนะ <laughs> ได้เยอะมากเลยพี่น้องคะ
When are you gonna prune this, Si?
นะทำไม่ I don't know ได้เยอะ
You see this? I'll show you. I'll show you a trick. Just, just watch this. I'm not gonna do it. You see that one there?
Yeah.
If you cut it in front of it, that leaf, that grows a branch that way. Whichever way it leaves, if you cut it there, that branch will grow that way. So you've got to cut it for, so, so they're pointing up.
Yeah, I understand, Michael. I know. Yeah.
So this, this one, you wanna get this back here 'cause it's make it stronger.
เอาหิ้วคุขึ้นดูสิหิ้วได้ไหมหิ้วได้ไหมได้เยอะมากปีนี้ เออ
It's only too long.
ไหนยกขึ้นโอ้ยแข็งแรงมากไม่ได้แข็งแรงเขาเรียก
Hey, why don't you do it?
แพร
Do you understand how to do it?
Yeah, I understand. Yeah.
So, so you don't want them cutting it right when it's facing down. You want one cutting and it's facing up.
I know.
You understand? I see I've got them all.
No, yeah, we got them all. ไปไอ้คือลูกพี่น้องกับในกระตาไม่ดีอีกเบิ่งไปสิพาไปนั่งกินบันพี่น้องจ้าสิชิมให้ดูเพราะบางคนเพิ่นก็ไม่รู้ว่าแพรมันเป็นยังไงเนื้อยังไงเนาะพี่น้องไปเอาตะกร้าที่หนูเก็บมาแล้วลูก
I chose one of the biggest now.
ตะกร้านั้นมา
To prune them out like this. This will grow next year. That is long in there. It wants to come up.
ไม่ขึ้น this year a lot นะไม่เห็นเนาะมากกว่าสามสิบลูกไมเคิลจะกินให้ดูพี่ น้องคะ
I'll try one.
<laughs> เมลีเมลีทำตลกเหมือนพ่อเขาอืม
You don't say anything.
เอามานี่ไอ้คนนี้หวานหรือยังสวีท This is not ready yet. ไมเคิลก็คุมให้เก็บแบบว่าถ้าเป็นทรายต้องเอาไปเอาไว้สักประมาณอีกสองอาทิตย์พี่น้อง
Yeah, well,
มันจะหวานกว่านี้
they're ready enough.
แต่ไมเคิ ลบอกว่าเดี๋ยวกิ่งมันหักหมดนี่เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้
I'm just gonna
ถ้ากัดก็จะกรอบๆถ้าเก็บใหม่ถ้าเอาเก็บไว้สักหน่อยให้มันสุก มันก็จะนิ่ม เหมือนฝรั่งเหมือนหมากสีดาบ้านเรา
not pick them now, they'll wreck the tree.
อืมรสชาติดี หวาน ไม่มีเปรี้ยว แต่ว่าเปลือกเขาก็จะออกฝาดนิดนึง เหมือนกิน เหมือนกินฝรั่งนั่นแหละจ้ะ อืม อร่อย อร่อยไหมไมเคิล
Yeah, a bit. Yeah, they're not quite ready.
อืม I help you about two weeks ไม่บอกว่ามันยังไม่ ready not quite ready ก็คือยังไม่สุกเต็มที่
We'll get ready in bucket.
อืม
Put them in the garage.
ใช่สามารถกินได้ตลอดพี่น้องแบบนี้ แต่ว่าอย่านิ่มนะ ถ้าถ้านิ่มใส่ไม่ชอบ คุณย่าเขาชอบออกนิ่มนิดนึง
Oh, there's a look at that.
อืมบางคนเขาไม่ชอบ อะไรที่แข็งๆพี่น้อง แต่ว่าไส้กินได้ไส้ชอบ ข้างในเขาจะเป็นแบบว่า ยังไงล่ะพี่น้องเขาเอิญเขาเอิญมันจะมีเมล็ดด้วยนะ ตรงนี้จะเป็นเมล็ดเขาอืม ข้างในจะเป็นเมล็ด ซีดไหมคะอืม แบบนี้ <laughs> แล้วจะกัดกิน
As dry as a <coughs> Hey, what's barbecue doing like that?
ชอบผลไม้ทุกอย่างใช่ชอบ แต่คุณสามีเขาไม่ได้ชอบผลไม้ทุกอย่างเนาะพวกที่ปลูกนี่เขาไม่ค่อยกิน นอกจากเอาไปทำพาย มีแต่ทรายกินแบบนี้สดๆนี่แหละจ้าฝากกดแชร์กดไลค์ไปแล้วค่ะ น้องไม่ได้เล่นอยู่คนเดียวนู่นว่าเออวันนี้ย่าไม่ได้ออกมาเก็บเพราะตอนเที่ยงตอนช่วงที่เขาอยู่เนี่ยมันร้อนจัด ตอนนี้ประมาณหกโมงครึ่งนะไปส่งคุณย่าแล้วช่วงที่ส่งคุณย่าประมาณสี่โมงเย็นก็ยังเก็บไม่ได้ ก็เลยโอเคคุณย่ากลับบ้านไปทรายพามาเก็บเนาะพี่น้อง
I'm floating! Like this. Wait, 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 wait. Like
นี่เห็นไหม
Catch it, don't let it drop on ground.
ลูกสุดท้ายนานพากันไม่เห็น
Yeah. What's a good prune, does that?